มะพร้าวให้ลูกตั้งแต่จั่นแรกเลยทุกคน มีหลายๆสวนนะทุกคนที่เขาบอกว่ามะพร้าวจั่นแรกมักจะไม่ติดลูก แต่มะพร้าวของสวนเรานะ ติดลูกตั้งแต่จั่นแรกเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาใส่ปุ๋ย ใส่น้ำให้เขามีอาหารสมบูรณ์เขาจะให้ลูกได้ตั้งแต่จั่นแรกนะคะทุกคน จะตัดมะพร้าวลูกแรกของต้นทั้งทีเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าจะเอาไปทำอะไรกินกันดีคะ พี่เบย์ก็ทำการตัดมะพร้าวมาสองลูกนะ แล้วก็เอาไปปอก วันนี้เราก็เลือกตัดเป็นมะพร้าวเนื้อระยะชั้นครึ่งนะคะ เนื้อจะได้ไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ส่วนน้ำมะพร้าวนะคะ ก็ยังมีรสชาติหวานหอมอยู่ เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยของมะพร้าวต้นนี้ลูกนี้นะคะ เราก็จะไปทำเมนูง่ายๆที่สดชื่นได้ตั้งแต่เช้าถึงกลางวันเลย นั่นก็คือกาแฟมะพร้าว ผู้จัดการสวนของเราก็เลยเปลี่ยนอาชีพเป็นบาริสต้า แล้วก็มาชงกาแฟให้สีแต่เช้าเลยค่ะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไปแล้ว top ด้วย coffee คั่วกลางหอมๆ อื้อหือ วันนี้ต้องเป็นวันดีๆของสีแน่ๆเลย พร้อมดื่มค่ะ